บัดสิขึ้นแฮงงามบัดนี้แหม เบิ่งพี่น้อง
เก็บข้าวเดียว
เบิ่ง อันนี้เก็บไปพร้อมถ่ายวิดีโอให้พี่น้องไปเบิ่งนำ
ลงมาที่แรกคือบ่เห็น
นะครับยังได้ส่ำนี้นะครับแถมทานมายุงสิแล้วมันยอดงามนะครับเด้อเฮาบ่ต้องไปเก็บยาวหลาย นี่พอดีเลยนะครับ
มื้อนี้ก็นะครับเดี๋ยวสิพา
นี่ร้านตำบักหุ่ง พี่น้องเฮามาหาแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเด้อเราสิมาเก็บผักบุ้งนะครับไปผัดกินยามแลงนะครับเด้อ นี่นะครับก็หลายอย่างโพดครับพี่น้องจักสิเรียกกินหยัง นี่นะครับเดี๋ยวว่าสิมากิน นี่แหละเก็บผักบุ้งไปผัดนะครับเด้อ เนี่ย นี่กันสูบน้ำออกจากบ่อนั่นมันก็มาพีครับผมกำลังปล่อยออกอยู่ไปครับ อย่าไหลลืมๆอยู่ไป มันนั่นถ่วมให้น้านะครับ เขาต้องปล่อยออกนะครับ นี่ปล่อยล้นออก นี่นะครับ เนี่ยปลาอยู่ในบ่อเนี่ยมันไหลออกมาพีเบิดเลยนะครับเนี่ย ผักบุ้งเฮากะ โอ้ยวันคักเติบอยู่พี่น้อง หลายเติบนะครับ เลิกเติบนะครับเด้อ เลิกเติบอยู่ หาไปผัดกินแลงนะครับ จักหน่อย โอ้ พอมีอยู่นะครับ ต้องเด็ดเอายาวดอกพี่น้องเด็ดเอาสั้นๆมันหลายอยู่ ผักบุ้งนานะครับผม ผักบุ้งแดงนี่แหละ ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บนะครับเด้อ <coughs> ยอดขาวก็มี ปุ่นน้ำตัวมันลามไปหอดปุ่นนะครับผักบุ้ง หอดพูนเลยนะครับ เพราะว่าเขาสูบน้ำลงมาแล้วมันมาคอนกันออกกันอยู่นี่ อีก2 มื้อมันสิไหลเบิดบ่นี่ สูบน้ำออกจากบ่อติดเถกระท่อมนาเฮานะครับ เริ่มแก่แล้วก็มีนะครับเด้อ ว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยได้เด็ด กินนะครับ ผักบุ้งนานะครับพี่น้อง เก็บกินก็ดีนะครับ เก็บขายก็ดีคือกันนะครับ ถ้าหมั่นนะครับ หมั่นเก็บ ผักติดมี หอยเชอรี่นะครับ หลายครับ มีแต่หอยเชอรี่เลยครับพี่น้อง เต็มอยู่นี่ นี่ เชอรี่ทั้งนั้นนะครับนี่ เอามาปล่อยบานตันที่บ่แพร่ครับกว่านี้ แต่พอมันได้แพร่พี่น้องเอาก็บ่อยู่ ปลูกง่ายมันผักบุ้งนะพี่น้องเด้อ ไปปล่อยไว้ไสก็บ่ตายจักเทื่อ อันนี้ผักบุ้งบ่ได้ปลูกนะครับเด้อ มันเกิดอยู่นำไฮ่นา พอน้ำมาท่วมขังมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ ปลาอยู่ในนี่บ่น้อยนะครับ ส่ำ โอ้ย ส่ำสาลูกหนึ่ง ลูกบักใหญ่แล้วครับนี่ อยู่นี่ ส่ำสาลูกบักใหญ่นะครับ แต่มันเป็นไฮ่นาเด้อครับนี่ ที่ขาวก็มีนะครับ ผักบุ้งขาวก็มีนะครับ น้อง หากินได้นำท่งไฮ่ท่งนานะครับเด้อ ผักบุ้งมันนี่ ถ้าได้เด็ดเรื่อยๆ มันสิแตกเรื่อยๆ เลยครับพี่น้อง ผักบุ้งเฮา นี่ส่ำนี้ก็พอผัดแล้วนะครับ ผักบุ้ง น้ำก็ใสดีนะครับเด้อ ไหลอยู่เบิดมื้อ บ่ทันได้ออกเบิดอยู่ เป่งออกจากไฮ่นาไฮ่นี่แหละครับ มันหลาย เบิ่งผักบุ้งมันแผ่คักแผ่แน่ครับ เบิ่ง เบิ่งเอาโลด พุ้นมีแต่ยอดงามๆ เดี๋ยว เห็นแล้ว เล็งแล้ว มื้อเช้ามาย่างเบิ่งนะครับ ปลามันกินยอดผักบุ้งนะครับ จุบจับจุบจับอยู่ พวกปลาตะเพียนนะครับ ไฮ่นี่แหละครับ ข้าวงามกว่าหมู่ ไปเรื่อยนะครับ ผักบุ้งนา ครับ ตัดหญ้ามามันพี่น้อง แล้วที่ไปนำอีกจะคอลองอยู่ ค่ำๆ นะครับ ตัดหญ้าป่าผักหวาน กับทางย่างนะครับ มาบ่หันนี่ เลยว่าเฒ่าเมียย่างมาหาผักบุ้งไปผัดแลงนะครับ คืออยู่เลยพี่น้อง ยอดหลายนะครับ นี่ทั้งเพียงหลายครับ พี่น้อง ผักบุ้งเฮาเต็มอยู่ มีผู้ใดฮู้ซื่อนะครับ หม่องนี้มีป่าผักบุ้ง แต่ว่ามันก็เป็นไฮ่นาเนาะพี่น้อง แต่มันแถวของที่ว่าบ่แม่นสวนเกษตรนะครับ บ่เหลือดอก คนหลองเบิดเลยนะครับ นี่มันอยู่ในสวนเฮานะครับเด้อ สวนกลางสวน ไฮ่นากลางสวน หม่องเฮาเฮ็ดไว้เฮ็ดนาเฮ็ดข้าว เนี่ย เขาเจ้าเก็บไปกินกับตำบักหุ่งนะครับเด้อ เนี่ย ร้านตำบักหุ่งยังมักล่ะท่านนี่ ยอดขิงๆ จังซี้ ยอดขิงๆ บ่ต้องอวบนะครับ กินกับตำบักหุ่งมันแซ่บกว่ากันนะครับ แซ่บกว่าหมู่ยอดอวบนะครับ หมู่ยอดขิงๆ นะมันแซ่บ เนี่ยจังซี้ ตำบักหุ่ง ผักบุ้งนะครับ เป็นอาหารที่กินง่ายนะครับ กินง่ายอีหลีนะครับ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้นะครับ ผัดก็ได้ แกงก็ได้นะครับ ผักบุ้ง แกงส้ม ผัดใส่เนื้อหมู ลวกใส่ผัก นึ่งใส่ปลา ในทุกชนิดแนวนะครับ ผักบุ้ง กินทุกชนชั้นด้วยนะครับ ผักบุ้ง <laughs> กินฮอดคนต่างประเทศนะครับ สำหรับผักบุ้งอาหาร เป็นประโยชน์ชั้นเลิศนะครับ มีหอยบักหอยเชอรี่พี่น้อง ถ้าย่างไต่ในนี่ยามมื้อคืนนี่บ่อยากคุยเลยล่ะนี่ เอาบ่เบิดนะครับผมว่า เฉพาะหอยเชอรี่ย่างไต่เอา พุ้นนะครับ มื้ออื่นก็จักสิเบิดบ่เบิด นี่ครับพี่น้อง เก็บคราวเดียว อันนี้เก็บไปพร้อมถ่ายวิดีโอให้พี่น้องไปเบิ่งนำนะครับ ยังได้ส่ำนี้นะครับ แถมถ้ามาอยู่จั่งซี้แล้วมันยอดงามนะครับเด้อ เฮาบ่ต้องไปเก็บยาวหลาย นี่พอดีเลยนะครับ นี่ร้านตำบักหุ่ง กลางหมากเลยเหรอครับนี่ บ่น้อยนะครับ มื้อหนึ่งเก็บ ถ้าเฮามีหม่องส่ง หรือว่าเฮาเก็บขายก็ได้นะครับ เนี่ย เก็บขายก็ได้นะครับ นาผักบุ้ง จะเป็นนาผักบุ้งก็ได้เลยนะครับ นี่ นี่ป่าผักบุ้งกับป่าที่บ่อนอยู่ตามอยู่พี่น้อง มันออกมาจากคลองนะครับ ผักบุ้งแดงนานะครับ หากินได้นะครับ นำไฮ่นำนานั่นแหละพี่น้อง ยอดเยอะไปหน้าเลย เฮ็ดให้มันไปเรื่อยนะครับ <laughs> ว่าสิเซา มันสิเซาเป็น มันเห็นไปหน้าพี่น้อง เห็นไปเรื่อยซะแล้ว ว่าสิเซาบัดใดก็ยอดงามไปหน้าเลยพี่น้อง <laughs> ยอดแดงใจวายเลยนะครับ ประโยชน์หลายอย่างนะพี่น้องเด้อ ผักบุ้ง นี่บ่ต้องปลูกยาก มันเกิดเองนะครับ มันแต่เฮามีน้ำมาขังมัน นี่ ไม่ต้องหาปลูกยากนะครับ ไม่ต้องหาพันธุ์ยาก เอาอยู่ในนานี่แหละ แต่ว่าบางหม่องเพิ่นก็บ่มีเลยพี่น้องเด้อ ผักบุ้งเฮา เนี่ย ร้านตำบักหุ่งนี่ย่างมักเลยล่ะเนี่ย ยอดจังซี้ ยอดคิงๆ จังซี้เนี่ย เหมาะเจาะเลยนะครับ โอ้ย ให้เก็บเองแต่พอ มันแต่ยอดงามๆ พี่น้อง โอ้ย เก็บขึ้นไปก็ดอก หลายแล้ว หลายแล้ว หลายแล้วเพีย เดี๋ยวพี่น้อง แล้วเก็บขึ้นไปนำ ย่างขึ้นพร้อมนะครับ ได้พอแล้วล่ะ เดี๋ยวไปหาตัดหญ้าจักร่องก่อน ก็ได้คำดีนะครับ กำลังเซาเมื่อย แดดฮ้อนแฮงครับพี่น้อง ยอดงามดีอยู่ อยากกินครึ่งเอาดู นี่ครับ พอละ หลายแล้ว ห่วย โอ้ย งามแท้เนาะ พูดนะ เอาเถอะดอก ที่ขึ้นก็ได้ นี่ครับ อื้อหือ บัดสิขึ้นแฮงงามบัดนี้แหม เบิ่งพี่น้อง <laughs> เบิ่ง บัดลงมาทีแรกคือบ่เห็น บัดสิขึ้นแฮงงามแท้ พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ปื๊ด เบิ่งพี่นะ เพี้ย บัดสิขึ้นน่ะ ผัดกินได้สามมื้อ เก็บส่ำนี้พี่น้อง โอเค แม่นยางนา เดี๋ยวปลูกยางนานะครับเด้อ หญ้ากำลังหกอึ้งตึงอีกแล้ว นี่ก็ปล่อยน้ำออกไป โอ้ บรรยากาศยามแลงๆ นะพี่น้องเด้อ เนี่ยปลามันบืนออกมาหม่องนี้นะครับ เอ้ย หม่องนี้บ่เห็นนะเบิ่ง เหยียบลงไปเสืออยู่ นี่คือเก่าเลยพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศยามแลงๆ เก็บผักบุ้งนะพี่น้อง เดี๋ยวไป นี่ละ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดกับข้าวแลงก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ได้พอสมควรแล้ว นี่แหละเป็นป่าผักบุ้งเฮา หลายอย่างโพดพี่น้อง มันน่ากินก็ได้ จักอีหยังเนี่ยบ่ ทั้งปีกล้วย ทั้งบักแตงนั่นนี่นั่นเต็มเลยนะครับ บักม่วงก็ห่อเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ ภารกิจมื้ออื่นก็ตัดหญ้านะครับ อย่างเดียวมื้ออื่นคิดว่า ภารกิจมื้ออื่น ตัดหญ้าอย่างเดียวนะ โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กันนะผม สวัสดีครับ